ไม่อยากให้พลาดเลยครับเป็นการสร้างมวยรุ่นใหม่นะครับสร้างมวยรุ่นใหม่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็เป็นการยกทีมกันแล้วครับ ระหว่าง บุญลานนา muaythai ครับกับโรงเรียนกีฬาลำปาง และที่สำคัญครับชิงถ้วยเกียรติยศครับของท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับมอบให้กับ สถานีตำรวจภูธรสภอท่าปลาครับมาพรุ่งนี้แล้วครับอ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ของจาตุแล้วก็เสียโล้นเพชรนาคาเจอกันได้ครับที่เวทีมวยปอพงสว่างเพชรนาคาตำบลลมจิตอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับอ้าวเรียนเชิญครับ
ครับใครอยู่ใกล้ๆก็ไปให้กำลังใจจ่าตุ๊และทีมงานกันครับบนเวทียกที่สองครับคู่ที่สองศึกเพชรยินดีพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็เป็นนัดแรกครับ ที่เวทีราชดำเนินหลังจากที่เสี่ยโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ได้รับรางวัลครับโปรโมเตอร์ผู้จัดรายการมวยดีเด่นครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ก็เดินทางไปรับมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ทีมผู้บรรยายก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นโปรโมเตอร์ของทุกท่านเลยนะครับอ่ะเพชรท่าเรือครับกางเกงสีแดงครับ อ่ะกรรมการบอกว่าออกอาวุธกันเยอะๆหน่อยนะครับ ลูกหลานจากระนองนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่กับโกนหนุ่มครับศิษย์หนุ่มน้อยครับกางเกงสีแดงอ่ะส่วนน้ำเงินนี่อยุทธชัยโอ้โห
โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวมีเรื่องครับแบบนี้อาวุธหนักเลยนะครับกางเกงสีน้ำเงินครับหลังๆนี่มาต่อยนับต่อยน็อกเป็นว่าเล่น
โอ้โห
หลายหลายหลายทีแล้วครับหลายทีแล้วครับพี่บอล
โอ้โหแต่แต่อย่าลืมนะครับฝ่ายแดงมาจอมฝีมือเลยครับ แล้วก็น้ำเงินมากำปั้นหนักแต่ว่ามาพอง้างปุ๊บแข้งครับโอ้โหแข้งของฝ่ายแดงนี่เล็งไปที่คอต่อมาเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้มีโอกาสนับมีโอกาสน็อกแต่ยังไม่รู้ครับใครจะน็อกใคร
ดูแล้วครับว่าจังหวะออกใครแม่นกว่ากันครับบาลังเงินนี่หมัดขวาแล้วครับ ขยับเตรียมจะทิ่มตรงๆครับขณะที่ทางด้านของเพชรท่าเรือครับ พอขยับขวามาแข้งซ้ายเตรียมสวนครับขึ้นบนเลยครับจะเด็ดหัวแล้วครับอ่ะเดี๋ยวดูฮุกซ้ายแล้วก็เจาะยางเข้าไปอ้าวชุดนี้สวยครับบาลังเงิน
อ่ะหลังอย่าพิงเชือกนะครับอย่าติดอยู่ที่มุมนะครับเพราะว่าถ้าเพชรท่าเรือนี่แม่หลังพิงเชือกมันอาจจะกลายเป็นเป้านิ่งโอ้
โอ
ย้
ย
นี่แหละครับแม่
โอ้โห
เตือนมาหลายครั้งแล้วครับก้านคอ
หล่น
ก้านคอที่เดิมครับ
หล่นจนได้
โอ้ตีนซ้ายก้านคอที่เดิมเลยครับพี่บอลแต่ไหวครับลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ
โอ้โห
โอ้โหอ่ะเวลามาเหลืออีกประมาณไม่ถึงยี่สิบวิโอ้โหนี่ครับมาฟื้นแล้วครับโอ้การฟิตซ้อมการเตรียมตัวนี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับฝ่ายน้ำเงินบัลลังก์เงินอยุทธชัย
โอ้โห อ๋อ
โอ้นี่ครับมาเชื่อว่าเดี๋ยวเกมจะเดือดทวีความเดือดยิ่งขึ้นไปครับโอ้โหนี่ครับมาทำท่าจะเอาคืนเอาคืนหมดแกโดนนับแป๊บเดียวฟื้นเลยครับอ้าวขึ้นมาบูต่อเลยครับยกสามตอนนี้ต้องเล่นเกมแล้วครับน้ำเงิน
อืม ดูครับ ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพลิกเกมเปลี่ยนสถานการณ์ศอกมาแล้วครับเอาจับใน
อ่ะเชื่อว่านับยกที่ผ่านมานี่น่าจะทำให้เกมนี้ดูเดือดเร้าใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าบัลลังก์เงินโอ้โหเนี่ยครับมาเจอเหลี่ยมตัวครับบิดล้มลงไปอ่ะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาวัดดวงต่อครับหมัดกับศอกต้องมานะครับ
โอ้โห นี่ครับตีว่าดูครับมาไฟแดงเขามองอยู่แล้วครับมาพอจังหวะจะตีปุ๊บขาพ้นพื้นปุ๊บมาแกใช้เหลี่ยมบิดเลยเอาศอกมาแล้วบัลลังก์เงิน นี่ครับ ตีเข้าไป บัลลังก์เงิน ว่าแต่ว่าดูครับมาเอาติดติดเข้าไปทำมาไฟแดงครับมาประชิดตัวทำให้น้ำเงินตียากโอ้แต่ว่าตีสวยครับมาโอ้ศอกเข้ามาโอ้ยมาทำได้เหมือนกันครับบัลลังก์เงินเออ
โอ้ โอ้โหนี่แหละครับทำทุกวิถีทางครับทางด้านของบัลลังก์เงินครับเพราะว่าทางด้านของเพชรท่าเรือนี่ตั้งไว้ล็อกไว้แล้วก็ตอบโต้ครับเน้นป้องกันไว้ก่อนแต่ว่าดูครับบัลลังก์เงินลุยแหลกแม่มาเสร็จตรงเหลี่ยมนี่แหละครับบอส
มาจังหวะมองอยู่แล้วนะครับเห็นบัลลังก์เงินนี่เด้งตีตัวแม็กตัวลอยนิดเดียวอ้าวเวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับได้นับยกสองก็จริงนะครับแต่ว่ายกนี้ยกสามบัลลังก์เงินดับเครื่องชนครับตื้อตื้อไปเรื่อยครับอ่าตีได้ไหมตีได้ไหมครับล็อกเด้งอ้าวตียกยกไหมยกไหมครับมาพยายามจะบิดอยู่นะครับเพชรท่าเรือ
เออฮะอ่ะตอนนี้มาหาที่มุมข้างล่างก็บิดไปด้วยนะเสียบเข้าไปโอ้โห
เอา เอา
อ้าวนี่ครับมาแต่ว่านี่ครับมาแก ป้องกันตัวได้ดีครับไฟแดงมายังไม่เพลียงพล้ำยังไม่เพลียงพล้ำอ้าวติดเข้าไปบัลลังก์เงินบัลลังก์เงินศอก มาตอนนี้หาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวแล้วโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาใช้ดิสเบรกถีบไปก่อนถีบไปก่อนขยับออกขวาโอ้โห
โอ้โห โอ้โหอ้าว
อ่าเอาคืนได้เหมือนกันครับบัลลังก์เงิน
เริ่มจะจับทางได้แล้วครับทางด้านของบัลลังก์เงินครับจังหวะเหลี่ยมครับอ้าวแข้งซ้ายเปิดเข้าไป เดินต่อครับ เพชรท่าเรือรับมากไปก็ไม่ดีนะครับไปปล่อยให้บัลลังก์เงินเดินแบบนี้เดี๋ยวได้ใจครับบอส
อ่าอะไรก็เป็นไปได้นะครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับโอ้โห ขอบลอดออกไปนอกเชือกครับ อ่าต้องพยายามนิดนึงนะครับบัลลังก์เงินนี่ครับบวกไปอ่าฟันไปฟันมาฟันไปฟันมาเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับแม่ช็อตจบไม่ค่อยสวยครับ
อืม
อ่ะไม่เป็นไรครับมา ดูครับน้ำเงินนี่แกกะทีเดียวเอาอยู่เลยครับแต่ว่ายังเรดาร์เรดาร์ตอนนี้ยังหาเป้าไม่เจอขยับโอ้ยนี่ครับ ว่าหมัดมันสั้นกว่าโอ้ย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 
โอ้ ย โอ้โห
ว่า ดี โอ้โห มา
ใจหายแวบ
ร้อยสองหมื่นบาทจระเข้ฟาดหางสามหมื่นบาทครับเจเจปอไก่ชนบ้านทาลีกุมภาวาปีวันอาทิตย์นี้ครับสองตุลาคมท่านใดมีไก่ชนดีๆนี่ไปเจอกันได้ครับที่อุดรอุดรครับเจเจปอไก่ชนโดยคุณจิ้นเจเจอ้าวตามกันต่อยกสุดท้าย
มาดูครับยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับบัลลังก์เงินนี่คือตัวอย่างที่ดีแล้วครับนักมวยรุ่นใหม่ๆครับแม่เอาไป เอาไปทำตามและเลียนแบบได้ครับหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งแล้วก็สู้แบบนี้ครับ
สู้ดีเหลือเกินครับไม่ว่าวันนี้ผลจะออกมาแบบไหนเชื่อว่าทีมงานผู้จัดนะครับก็น่าจะขึ้นรายการบัลลังก์เงินต่อเนื่องเลยครับเพราะว่าชกสนุกครับ อ่าแล้วก็ไม่เอาเปรียบแฟนมวยจริงๆครับแม้ว่าจะพลาดโดนนับ ไปในช่วงต้นเกมนะครับก็ไม่ท้อครับเนี่ยครับเหวี่ยงไปเรื่อยครับ อ่าสำเร็จไหมครับวันนี้ เวลาก็นับถอยหลังนะครับเหลืออีกสองนาทีครับยกสุดท้ายครับจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นเด่นภูไทย เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดนะครับเจอกับเพชรนิคมหรือนิคมช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับแล้วก็คู่เอกเรียนย้ำเลยนะครับห้ามพลาดนะครับเพชรเดชวอสังประภัยครับ แฝดเทวดาจากสุราษฎร์ธานีครับป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นฟลายเวทของสนามมวยราชดำเนินครับเจอกับมวยดาวรุ่งที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆในพิกัดฟลายเวทครับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ทุกท่านต้องดูต้องติดตามเลยครับ
โอ้โหเนี่ยการคอมาแล้วครับ ตอนนี้ฝ่ายแดง ฝ่ายแดงโอ้โหอ้าวไม่อยากอยู่ใกล้แล้วครับไม่อยากจะรักแล้วเขาบอกว่ารักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงคุณติ๊บ
โอ้ โอ้โหนี่แหละครับ มาดูครับ บัลลังก์เงิน จะพาวแสงไหม ดูครับแม่ เบียดเข้าไปเบียดเข้าไปจิ้มไม่ถึงครับ แม่ต้องยกเครดิตให้ทางด้านของเพชรท่าเรือด้วยครับวันนี้หลังจากที่เขาได้นับแล้วนี่วางเกมวางหมากได้ละเอียดยิบเลยครับ ทุกเม็ดทุกดอกนี่เก็บหมดเลยครับ
โอ้โหวันนี้ละเอียดจริงๆครับฝ่ายแดง นี่ครับทีมงาน ถ้าชนะนะครับฝ่ายแดงโอ้โหทีมงานนี่รออัดฉีดเพียบเลยครับพี่ชายทุ่งสงเสียเอเจ็ดแปดเก้าไทเกอร์ครับอือหือ อ่ะแต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะครับโอ้โห บัลลังก์เงินอาวุธยังหนักยังแรงอยู่ครับเหลืออะไรประมาณสี่สิบวิ
พยายามจะเร่งแล้วครับเพราะว่าบัลลังก์เงินก็ไม่อยากจะเสียสถิติชนะชนะติดต่อกันสามไฟต์ของเขาแหละครับถ้าวันนี้เขาแพ้ครับก็จะสะดุดครับแหมทำผลงานมาดีต่อเนื่องครับสามไฟต์ก่อนหน้านี้แต่ว่าวันนี้นี่ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับขณะที่เพชรท่าเรือครับแหมก็เรียกความมั่นใจกลับมาแล้วครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นว่าสามไฟต์ก่อนหน้านี้ครับสะดุดแพ้ไฟต์ล่าสุดและถ้าวันนี้เขาชนะเขาก็จะกลับมาแล้วครับพังงาดในรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับโอ้โหนี่ครับแสดงให้เห็นเลยครับศิลปะแม่ไม้ muaythai นี่ที่ทั่วโลกให้การยอมรับแล้วครับเป็นศิลปะการยืนต่อสู้ที่อันตรายและดีที่สุดของโลกครับ ว่าเรียกว่าเผลอแวบตาเดียวนี่ก้านคอเลย หมดยกสุดท้ายครับครบยกแล้วก็เนี่ยครับขอโทษขอโพยกันครับ นี่ครับด้านมุมแดงเสียเอเจ็ดแปดเก้าไทเกอร์ นี่ครับเพชรท่าเรือก็ไปขอโทษขอโพยลูกพี่ของทางด้านเจ้าบัลลังก์เงินแล้วครับ โอ้วันนี้นี่แหมมีฉายมีโชว์เตะก้านคอหล่นให้โชว์ชาวต่างชาติเลยครับ กรรมการหันไปทางด้านมุมแดงครับวันนี้เพชรท่าเรืออกิจเกษมครับมาโชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินเอาชนะคะแนนบัลลังก์เงินอยุทธชัยครับ